รสชาติแบบไทยไม่มีใคร ลืม
วัดแบบมีคนมาสักการะบูชาและศรัทธามากที่สุดก็คือวัดป่าเลไลนะคะ ขึ้นชื่อว่าแบบเป็นวัดอันดับหนึ่งของสุพรรณก็ว่าได้ค่ะ ถนนแต่ละสายหนูก็ว่าชื่อแบบเพราะดีนะคะ อย่างถ้าแบบคนไม่รู้จักเนี่ยยังไม่รู้จักแบบ ชื่อตัวละครในสมัยก่อน อย่างคนสมัยก่อนพอ เห็นถนนคือเราจะได้ยินชื่อแล้วชื่อเป็นเอกลักษณ์นะคะ อาจจะว่าได้เลยแบบ อย่างถนนพระพันวษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุพรรณเป็นเมืองยุทธหัตถีนะคะ วรรณคดีขึ้นชื่อเลยค่ะ
คุณพ่อเริ่มขายก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ตั้งแต่ปี 2521 หน้าโรงพยาบาล จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่หลังจากนั้นปี 38 ค่ะ คุณพ่อก็มาย้ายมาตรงนี้หน้าเทศบาล เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพิ่มมา ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ยังมีอยู่ค่ะ ถ้าผ่านมาสุพรรณนะคะ ก็แวะมาชิม ร้านซ้งก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โห ตั้งแต่หนูเกิดมาจำความได้ก็คือมีขนมสาลี่แล้วอะค่ะ เกิดขึ้นมาแล้ว นานนะคะ เท่าที่หนูจำความได้ก็น่าจะเกิน 50 ปีนะคะ ประมาณนั้นเลยอะค่ะ
คนสุพรรณนะครับสำเนียงมันจะออกอย่างงี้ เพราะคนสุพรรณเนาะ มันก็ต้องเหน่อตามพ่อแม่ <laughs> พ่อแม่เขาเหน่อมาเราก็จำได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เหน่อไปเรื่อยเลย
สวัสดีค่ะรสชาติไทยและสวัสดี Thai SELECT ด้วยค่ะ พี่เป็นคนกรุงเทพค่ะ ซอยหลังสวนชิดลมค่ะทำงานที่สนุกมากก็คือเป็นมัคคุเทศก์ญี่ปุ่น คือมันเป็นแปลกใหม่ภาษายาก แล้วก็แบบอะไรก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีด้วยคนญี่ปุ่นนะคะ อาหารการกินก็อร่อย เราก็ เหมือนอยากกลับมาอยู่สุพรรณบุรีกับลูกกับสามีเนาะก็เลยเปลี่ยนวิถีชีวิตทำเป็นไกด์เอาบาวไกด์เอาบาวก็คือ เป็นในรูปของบริษัทเหมือนกันนำคนไทยเนี่ยค่ะไปเที่ยวญี่ปุ่นตามสถานที่ต่างๆแต่อึงทำที่เนี่ยได้แค่2 ปีก็ต้องออกมาบริหารงานร้านอาหารแล้วค่ะ ทำเลแรกก็จะเป็นอยู่ในเมืองเลยอะค่ะชื่อร้านเอมโอดเราชื่อเอมโอดมาตั้งแต่แรกเลยเอมโอดแปลว่าอิ่มอร่อยค่ะ สมัยก่อนมันจะไม่ยากเหมือนสมัยนี้เนาะสมัยนี้เปิดร้านอาหารมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะแต่สมัยก่อนอะมันจะเป็นการเปิดร้านอาหารที่แบบว่า ยากเพราะว่าคำนวณไม่เป็นจัดระบบร้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพวกมาก็ได้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอ้าเพื่อนมาอาจารย์นี้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีระบบโอ้ตอนนั้นก็หลายปีอยู่นะคะ 6-7 ปีกว่าจะแบบ มาค่อยๆจัดระบบได้อะไรแบบนี้ค่ะ เปิด 21 พฤศจิกายน ปี 2551 พร้อมไหมไม่พร้อมอะไรเลย <laughs> แต่ว่าถึงเวลาต้องทำมาหากินแล้วค่ะ เพราะแบบมีคนวิ่งเข้ามาหาเราเยอะในระหว่างที่เราสร้างอยากจัดงานแต่งงานที่บ้านนี้อยากทำอะไรที่บ้านนี้หลายอย่างทำให้เรารู้สึกแบบโหย alert มากเลย เฮ้ยมีจริงด้วยเรื่องนี้มีจริงเขาจะมาแต่งงานร้านเรากันทั้งที่แบบเห็นแค่บ้านเราหลังเดียวแล้วที่กว้างๆอะไรแบบนี้แขกเขาก็ประมาณ100 กว่าคนอะไรแบบนี้ก็ดีนะรู้สึกเลยว่าโอ้ยมีตังค์ เอาจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบสะสมของเก่ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแนววินเทจแนวเก่าแนวไทยแนวฝรั่งแนวญี่ปุ่นเอาหมดคือขอเป็นของเก่าชอบคกสากอะไรเอาหมดขีดขูดมะพร้าวอะไรไทยๆเอาหมดเลยภูมิใจมากไม่เสียดายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวรู้สึกว่าตอนนี้มัน100 กว่าปีเดี๋ยวพอชั่วตอนลูกหลานเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไป100 อัพ120 130 110 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสะสมต่อไปมีเงินสะสมแน่ ก็มันก็มีบ้างนะคะที่จะเหนื่อยถามว่าไม่เหนื่อยเลยคงเป็นไปไม่ได้แต่ว่ากำลังใจมันเยอะความที่แบบตัวเองเป็นคนอยู่เฉยไม่ได้ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้เราไม่ได้รู้สึกเหนื่อยกับอะไรมากมายแค่ทำทุกวันให้มันดีแล้วก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอะไรแบบนี้อันเนี้ยตัวส่วนตัวเป็นคนคิดแบบนี้
อาหารไทยต้อง Thai SELECT น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
เมนูที่ร้านมีกี่เมนูครับ
ก็เกือบ200เมนูค่ะ
และถ้าอยากให้รสชาติไทยกับ Thai SELECT ได้รับรู้แล้วครับจะสักกี่เมนูดีวันนี้
วันนี้ก็ขอเป็นสัก9เมนู
เรามาเริ่มเมนูแรกครับพี่
ค่ะ
อะไรครับพี่
อันนี้ก็จะเป็นแฮมซี่โครงค่ะ
แฮมซี่โครงที่ไหนก็มีนะพี่
ที่ไหนก็ไม่มี มีที่สุพรรณ
เชิญครับพี่ยังไงครับ
ก็แฮมซี่โครงก็เป็น อาหารที่อึ่งอ่ะชอบกินส่วนตัวชอบกินสมัยก่อนเราชอบแบบไปหาของกินก็จะเป็นแถวแถวเขาใหญ่ ซึ่งเราไปทานแบบปีหนึ่งต้องมีและ2ครั้งเพราะเนี่ยแฮมซี่โครงก็จะเป็นของโปรดของอึ่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยอะค่ะ รสชาติก็จะเหมือนแฮมเลยอะค่ะเพียงแต่แบบว่ามันได้รสชาติเพราะว่ามันมีมันแทรกอยู่ทุกอนูเลยแล้วก็จะเป็นแบบเป็นซี่โครงเป็นเนื้อที่ติดกับซี่โครง
ราคาความรู้สึกของจานนี้
ราคาเนี่ยค่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ไซส์ของตัวหมูที่เวลาเราหั่นมาเป็นซี่โครงเลยอะค่ะแต่ราคาเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีตั้งแต่190จนถึง420 450อย่างนี้แหละค่ะ
สมมุติผมมานั่งทาน อยากกินแฮมซี่โครงมากินกัน6คน
ต้องสั่งไซส์ใหญ่
ทาง ไซส์ใหญ่ อันนี้ต้องลองใช่ไหมฮะ
ต้องลองค่ะ
อะไรครับต่อไป
ก็จะเป็นปลาม้าต้มยำค่ะก็จะเป็น ปลาพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีเลย ส่วนใหญ่แล้วปลาม้าเนี่ยค่ะตัวมันใหญ่หัวมันโตเพราะเนี่ยเวลามาทำเนี่ยเราตัดหัวออกเลยเอาไว้ทำต้มยำกินกันเองหลังบ้านแต่ตัวเนื้อเนี่ยค่ะเราก็จะต้องเอามาทำเป็นต้มยำผัดพริกไทยดำแล้วก็อาจจะเป็นพวกผัดเปรี้ยวหวานผัดอะไรที่เป็นไทยๆแต่ที่นิยมทานมากสุดก็คือปลาม้าต้มยำ
อยากกินอะไรที่มีเผ็ดอีกไหมฮะผัดมีอะไร
มีค่ะแนะนำว่าเป็นแกงคั่วหอยขมมันก็จะออกโบราณโบราณกินอร่อยอ่ะ
ไปมาหลายที่ก็มีแต่แกงคั่วหอยขม
แต่ที่นี่รสชาติดีนะคะน้ำพริกเราก็ทำเองตัวหอยขมเนี่ยก็เป็นหอยขมชาวบ้านที่แบบจับมาอะไรอย่างเงี้ยเรารับแต่ชาวบ้านจริง
ความเผ็ด
ๆได้เลยน้ำปรุงน้ำพริกเนี่ยแบบเต็มที่ใส่กันแบบว่านัวๆเข้มข้น
รสชาติกะทิ หอยและมีผักแซมเล็กๆมีอะไรบ้างในนั้น
ก็จะมีใบชะพูกับชะอมค่ะสองอย่าง
อย่าบอกว่าปลูกชะพูเองหลังร้านนะ
อ๋อไม่ละค่ะ
เชิญนะ ให้คุณเข้ามาชิมรสชาติไทย ลองไหม รสเปรี้ยวหวานมันเค็มและรสเผ็ด
เสนอเป็นเมนูปลาช่อนนะคะ อันนี้ดั้งเดิมของร้านเอ็มโอดเลย ก็คือปลาช่อนเดิมๆค่ะ คือมันมาเดิมๆจริงๆ จับมาล้างให้สะอาดแล้วก็ลงทั้งตัวเลย
อันนี้
กรอบนอกนุ่มใน
แหล่งที่มานี่สดแค่ไหนหรือว่าเราเลี้ยง
สดเลยค่ะ เราสดทุกวันเลยค่ะ ด้วยตัวเนื้อปลาเนี่ยก็กรอบนอกนุ่มในแล้วก็สดหวานอร่อยอยู่แล้วนะคะ มาทานกับน้ำพริก ซึ่งเป็นน้ำพริกเผาที่แบบผสมสมุนไพรตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมคะ แล้วมาแจมกับผักสด ตัวต้องเป็นโล 1ตัว 1จานก็คือเป็นตัวละโลเลย ตอนจริงๆแล้วเราก็มีหลายปลาเลยนะคะ แต่ปลาอันนี้เป็นปลากระพงที่เราอยากนำเสนอก็เป็นลาบพริกขี้หนู ก็คือตัวนี้เกิดขึ้นเพราะว่าทำกินกันเองในบ้าน เราก็เลยอุ๊ยรสชาติดีพี่สาวทำให้ทานเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาเป็นเมนู เพราะรสชาติมันนัวจริงๆเลยอะค่ะ มันจะมีเค็มหวานเผ็ด อร่อยเลยรสชาติแบบทานไม่เผ็ดด้วยนะคะ เพราะเป็นพริกขี้หนูสุพรรณบุรี หอมอร่อย โขกๆรวมกัน แล้วเอามาผัดแล้วเอามาราดตัวปลา
มีอะไรอีกครับพี่
ก็จะเป็นแกงกะทินิดนึง ก็เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่าง ซึ่ง ยังไงก็ต้องมีอ่ะ ที่ร้านเนี้ยจะบอกว่าเป็ดเนี่ยก็เป็นเป็ดแบบของไอ้นี่เลย ชาวบ้านชาวช่องของเราท้องถิ่นเลย
คนท้องถิ่น นี่พี่กำลังจะบอกว่าพี่มอบ
ซึ่งแกทำมาขายนานมาก ใช่แกก็
พี่ให้โอกาสกับอัตลักษณ์กับคนท้องถิ่นได้มีอาชีพการงาน
ใช่
ใครทำเป็ดดีอะไรดีฉันรับมา
โหแต่เป็ดย่างเจ้าเนี้ยเขาอร่อยมาดั้งเดิมมากเลยอ่ะกินตั้งแต่สมัยพ่อแม่เขาทำค่ะ แล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี้ยเป็นลูกทำ
เขาก็ยังไม่ทิ้งรสชาติเดิม
เราก็ยังใช้เป็ดย่าง ใช่
แต่เราก็มาปรับในสูตรของแกงของเรา
มาปรับ ใช่ ส่วนน้ำพริกก็เป็นน้ำพริกที่แบบว่ารสชาติเลิศเลอหอมมาก
เด็ด นัก ชาติใดก็รักเธอได้ลิ้มลอง พี่น้อ ง ฝีมือเข้าครัวไม่เคยยอมใคร
เมนูเนี้ยไข่ตุ๋นเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบเราชอบกินกันมากอะสมัยก่อนเนี่ยคือเรากินหนักด้วยนะแต่เราตัดพริกป่นออกไปเราจะทำไข่ตุ๋นใส่พริกป่นลงไปด้วยแล้วก็เอามานึ่ง
เหมือนกัน
มันอร่อยมากแล้วมันอร่อยมากใส่กากหมูด้วยกากหมูที่มันมาแบบร้อนๆน่ะแล้วเอามาทำตีมันแต่เนี้ยเราแบบ
ถามแฟนผมมีเหมือนกันเลย เอา
ใส่กากหมูไม่ได้เนอะเพราะว่ามันคอเลสเตอรอล
อ่า
แล้วก็พริกป่นก็ไม่ได้เดี๋ยวเด็กอ่ะจะทานไม่ได้แต่เราอ่ะก็จะมีพริกป่นน้ำจิ้มพริกป่นผสมแบบว่าให้ไว้จิ้ม
ไม่กิน สรุปเหลืออะไรบ้าง อ๋อ
ทานราดกับไข่ตุ๋นได้เนี่ยเมนูเนี้ยนำเสนอ
แยกเป็น option ไป
ใช่
เหมือนท็อปปิ้ง
ใช่เหมือนท็อปปิ้งใช่เรามีท็อปปิ้ง
ทานไม่ทานไม่เป็นไร แต่ในไข่ตุ๋นนั้นเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
ใช่เด้งอร่อยดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะคะไข่ตุ๋นที่ร้านนี้ ก็อยากจะเสนอเมนูน้ำพริกค่ะเป็นน้ำพริกไตปลาแห้ง น้ำพริกไตปลาแห้งของเราเนี่ยค่ะก็ได้มาสูตรมาจากพี่สาวซึ่งพี่สาวเนี่ยก็ได้มาจากท่านท่านหนึ่งซึ่งสอนท่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาบอกสูตรเรียนรู้กันไปว่าพริกไตปลาทำอะไรบ้างยังไงบ้างแล้วรสชาติมันอร่อยคือมันนัวมากเลยอะค่ะมันจะเผ็ดแล้วออกเค็มแล้วทานกับผักสดทั้งหมดเลย
อยากกินของว่างนะฮะมีอะไรบ้าง
เอาเติมด้วยของหวานสักหน่อยเป็นไงคะ
อะไรครับ
homemade ล้วนๆค่ะเป็น honey toast ค่ะ
อะไรฮะ
honey toast ก็คือขนมปังที่เราทำมาเป็นโชกุปังแล้วก็มาแบ่งชั้นกันว่าชั้น1ชั้น2ชั้น3มันจะมีทั้งหมด3อันใช่ไหมคะแล้วก็มาทำเป็น honey toast ใส่เนยน้ำผึ้ง แล้วก็ใส่พวกแบบว่าเครื่องเคียงท็อปปิ้ง ก็จะมีตั้งแต่
เป็นผลไม้อบแห้งหรือเปล่าหรือมีอะไรครับท็อปปิ้งในนั้น
ก็จะมีหลายรูปแบบค่ะมีตั้งแต่
อืม
เป็น toast เป็น honey toast เลยมีนมมีน้ำผึ้งแล้วก็ที่สำคัญคือไอศครีมค่ะไอศครีมก็เป็น homemade ทั้งหมดเลยจาน honey toast เนี่ยคือเป็น homemade ทั้งนั้นเลยไอศครีมทานได้หลายรสรสไหนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าอยากจะทานนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
มีตั้งแต่ช็อกโกแลตฮอกไกโดนมฮอกไกโดนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่ใช่ไม่ทิ้งญี่ปุ่นค่ะ
ไม่ทิ้งญี่ปุ่นเลยนะ
<laughs> แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่วานิลาแล้วก็กาแฟค่ะ
สุขใจ รสชาติแบบไทยไม่มีใคร ลืม
พี่อึ่งครับ ทำไงได้ Thai SELECT มาเนี่ย
โหยากมากเลยนะคะกว่าจะได้มาเนี่ยเป็นความภูมิใจของพี่มากเลยค่ะที่ได้ Thai SELECT ชอบที่คนไทยช่วยเหลือคนไทยแล้วทำให้คนไทยโด่งดังไปทั่วโลกค่ะอึ่งจะบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจเลยอะค่ะที่ได้มาตอนแรกที่น้องท่านหนึ่งโทรบอกว่าพี่ผ่านแล้วนะคะโอ้โหรู้สึกดีใจมากเลยอะที่เราจะได้แบบ Thai SELECT อะ จริงมันยากนะคะไม่ได้ว่าได้กันมาง่ายๆอยากให้คนไทยเนี่ยรู้จัก Thai SELECT ให้มาก
แล้วพี่ก็อยากให้ Thai SELECT
ๆโด่งดังไปทั่วโลก
อะไรที่จะฝากไว้ครับสำหรับคนที่อยากจะได้ Thai SELECT แบบพี่ครับ
ก็ต้อง ซื่อสัตย์มีความพยายามแล้วก็รัก ความเป็นไทยอาหารไทยให้มากๆนะคะ
อร่อยในรสชาติไทยใครได้ชิมก็หลง ทุ่มเทใจใส่ลงด้วยฝีมือคนไทยกลิ่นปรุงฟุ้งกระจายเกินบรรยายจริงหนอทำให้น้ำลายสอพอได้กินก็ยิ้มก็ชื่นใจ เปิดร้าน แม่ค้าตาหวานคอยต้อนรับอยู่ โปรดรู้ หัวใจชื่นชูถ้าคุณได้ชิม อิ่มแล้ว หวังว่าพรุ่งนี้มาอุดหนุน ใหม่ สุขใจ รสชาติแบบไทยไม่มีใคร ลืม